Get away. Get away. Get away. Get away.
ระบำแห่งความตาย
แดนมามันก็โดนเลยครับ มีอะไรใหม่ๆบ้างนี่ ในคลังก็ไม่มีอะไรเลย ลูกแก้วแดงนี่เป็น skin เก่าๆครับมีตั้ง5ลูกแล้วไม่รู้จะเอาไปใช้อะไรนะครับไม่มี skin ดีให้แลกหรือเรื่องไงเนี่ยไหนเข้าไปดูดิ
Oh my god! Wow!
ฮะ ลูกแก้วแดงมี skin ใหม่เข้ามาเป็น skin ระดับ Legend และ Limited ว้าว อย่างนี้ผู้เล่นสายฟรีอย่างพี่หนึ่งต้องจัดแล้วนะฮะมีลูกแก้วแดงตั้ง5ลูกเพราะฉะนั้นคลิปนี้ผมจะมารีวิว ฮายาเตะ skin Limited 510 ปองนะครับผมซื้อทันดี ด้วย ลูกแก้วแดง นี่สายฟรีเขาก็มี skin ที่ผมไม่รู้เลยนี่เลย
ข้าคือภูตแห่งความตาย
ซุ่ม นี่เหละท่อหลอดเท่จริงเลยอ่ะเหมือนสายเติมเลยอ่ะลืมบอกไปนะฮะเรามาเล่นบทธรรมดานะครับเพื่อที่จะได้โชว์ act กันหน่อยนะครับผมจะให้ผู้เล่นโรมมิ่งนะฮะมาเล่น carry จริงจังในบท rank ผมไม่ไหวนะฮะ เดี๋ยว จุ๊บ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 โอ้โหไม่โดนเลย ทีมบนยับทีมบนยับ
ความภักดีจากนินจามีราคามหาศาล
ซิวซิวยิงยิงซิวยิงซิว เล่นซิวเล่นซิว ปุ๊บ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  กินออกสีม่วงๆนะ โทนม่วง ปุ๊บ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  อารมณ์ลมแพ้ฮะลมระยะไกล ระยะไกลไม่ควรมีแต่แรก ปุ๊บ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 สวยสวยเอา ยินแทงเอาเรายินแทง
จังหวะนี้ผมมี skill 2และชิลิก้าเลือด low สิ่งที่ผมจะทำก็คือ skill 2เข้าไปใกล้ชิลิก้าและยิงธรรมดาและออกมาจากป้อมแบบเท่ๆ
โอ้ยเฮีย เกือบแค่เกือบ flicker เหมือน นักแข่งแล้ววะ
โอ้โหแล้วโยกมาตรงนี้ต้องหาจังหวะทำ
โป๊ะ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 แพ้ทางแพ้ทาง แพ้ทางฉันสิ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ปุ๊บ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  skill หนึ่งเหมือนมีอะไรด้วยนะครับ มีอะไรม่วงๆด้วยนะ ตรงมือครับ เอาจริงกันเนี่ย ฮัลโหลบัตเตอร์ไฟทำไมเนี่ย นี่ไปรีบไปรีบไปเราไปช่วยบัตเตอร์ไฟ โอ้โห โอ้ ปะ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 เจ็บมากกูจะตาย
กำลังถูกส่งออกไป
ไหลมันเนี่ย คุบตรงไหนวะ คน ป้อมดิวะ สวยเพื่อน ป้อมป้อมป้อม สวยเพื่อน อร่อยงั้นอร่อย โคตรหล่อแม่ จังหวะนี้โคตรหล่อเลยวะ เอาเลย กำลังจะเต็มกำลังจะเต็ม ลมมิ่งใส่ตีป้อมลมมิ่งใส่ตีป้อม ผมเป็นลมมิ่งที่ตีป้อมได้นิดหน่อย ไปว่ะเพื่อนตัวเยอะจัง ทำไมทีมห้าวจัง โอ้ป้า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 โคตรหล่อโคตรหล่อ
ระหว่างชีวิตและความตาย
โอ้โหโอ้โหเจ็บมากเจ็บมากแม่ง flicker ว่ะโคตรหล่อ แอคจัดเลยว่ะมี skill มันแอคจัดอย่างนี้นี่เอง รู้ว่าแล้วมันสายเติมมันแม่งโหดจัดนะ skill มันเท่ยังไง โคตรหล่อไง คนเจอป้อมคนเจอป้อมสวยเพื่อน สวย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 
แรดกับซิลกำลังปะทะกัน แรดมี ulti ส่วนซิลดูจาก timing ก็น่าจะมี ulti ด้วยเช่นกัน จากการคำนวณผมแล้วแรดจะไถซิลเข้าไปข้างหลัง และซิลอาจจะ ulti สวนกลับมา เพื่อไม่ให้เป็นอย่างนั้นผมจะ ulti เข้าไปเติม damage วงเล็บ last shot แบบสวยๆ นี่คือความคิดของผู้เล่น IQ 2,510 ล้าน เริ่มกันเลย
ตรงนี้ นี่พี่ฟอ ฟอว่าไงพี่ฟอ โอ้โห ยังไม่หล่อว่ะ เขาจะจบกันแล้ววะ เมาในก่อนนะ กูขอโลกโอ้ยชิบหายแล้วกู แม่งเอ้ยปุ่มเกมไม่ดีปุ่มเกมแม่งเล็กเกินตัวเวลา8 นาทีเองนะ แหมเล็กที่ก่อนไม้ทุกคนเล็กที่ก่อนไม้ เราเป็นลมมิ่งนะเราต้องให้เขา โคตรแรง
ระบำแห่งความตายโอ้ย
กูเผลอเดินแม่งไม่หล่อเลย โอ้โหกดเดินเฉยเลยอ่ะ โอ้ flicker วืด นิดเดียวจริงอ่ะ โอ้โหแรม อันนี้เอาแหงจัด มาดิมาดิมาดิ เพื่อน เพื่อนเพื่อน เอ้า แนทมาเป็นก็โดนเลยครับโคตรหล่ออ่ะโคตรหล่อโคตรเท่เลยอ่ะ ไม่ไหวละ เรามาดู
สัมพันธ์แห่งสาย
ulti กับช็อตนะครับ
ไม่อาจตัดขาดได้ง่าย
แล้ว ulti โอ้ชิบหายแล้ว เพื่อนอย่าล่ามาเด็ เพื่อนอย่าล่ามาเด็เพื่อน หรอ มาหยองมาหยองมาหยองจอฮาก่อเป็นแค่ฝนเลยจะอฮากา คิวมอคิวมอ คนมันหล่อครับ คนมันหล่อครับกูติดอะไรวะเมื่อกี้ผมปิงอะไรอ่ะ ผมเผลอเดินอ่ะ ข้างหลังข้างหลังวะ
ความภักดีจากนินจา
ป่าแล้วกูบังให้หน่อยสวนเพื่อน
มีราคามหาศาล
โอ้โหโอ้เจ็บมากเพื่อนมันเจ็บหาจะตายวะหาจะตายหาตาย ถ้าตายหาโดนอะไรตายเนี่ย เชี่ยเนี่ยกูยอม จัดมาเลย หล่อเท่เรทอนสิล่ะ กินหล่อเท่เรทอนสิ โอ้ยเพื่อนเพื่อนจะจบละ ไม่ไหวแล้วอ่ะ ยิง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  ชิวอ่ะผมแบบชิวๆอ่ะ คือผมยิงแทงฟอร์เรนได้เลยอ่ะ
ความภักดีจากนินจามีราคามหาศาล
มีแค่ไอเนียนแรง ทุเรนอ่ะ เราเป็นโรมมิ่งใส่ตีป้อมนะครับ เรียบร้อยนะชนะไปอย่างสวยงามครับกับ skin ฮายาเตะสุดเท่510 ปองนะครับผมบอกเลยว่าผมเติมเองนะครับ skin เนี้ย
อ่อนโยนเหมือนป่าไม้
นี่ หล่อจริงเลยว่ะตั้งชื่อว่าเป็น skin โคตรหล่อนะครับ
พลิ้วไหวดั่งสายลมอ่อนโยนเหมือนป่าไม้
และนี่ก็คือ skin ของพี่ฮาเตะของเรานะครับ ฟอร์โดส เป็น skin limited นะที่หาได้จากลูกแก้วแดงนะครับโดยที่เราไปสุ่มจากลอตเตอรี่ทั่วไป นะครับผมตอนนี้ ลูกแก้วแดงก็มีอะไรใหม่ๆให้เราแล้วหวังว่าสายฟรีทุกคนจะดีใจกันนะครับใครที่ชอบนะสามารถกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมได้นะครับและตอนนี้นะครับพี่หนึ่งสุภาพบุรุษเขาได้มีระบบสมาชิกแล้วนะฮะใครที่สนใจนะครับสมัครได้เลยนะครับกับหม้อสุภาพบุรุษ1นะครับผมนะครับคุณจะได้รับสิทธิพิเศษมากมายทั้งสติกเกอร์ของเขาเข้าร่วม Discord แล้วก็คลิปสำหรับชาวสมาชิกเท่านั้นนะครับและมีอีกแพ็กเกจหนึ่งก็คือหม้อสุภาพบุรุษ 1v1 นะครับสิทธิพิเศษเหมือนกับหม้อสุภาพบุรุษ1นะครับแต่ว่าคุณจะสามารถท้า 1-1 กับผมได้นะครับใครที่อยากสนับสนุนยูทูบเบอร์ตัวน้อยคนนี้นะครับที่ถูกชาวแชทรังแกนะครับจนเล่นไม่ได้ต้องมาเล่นโซโล่นะครับใครที่สงสารเห็นใจนะก็จะเป็นเพื่อน <laughs> โอเคครับวันนี้ก็เช่นเคยนะเจอกันใหม่เพื่อเกิดต้องการครับ